ลมณ์ดี
ขอ
เมื่อกี้ไปเข้าเฝ้ามาลมดี
ขอเรื่องขอเรื่องชายแดนนะครับโดยเฉพาะที่ชายแดนสระแก้วตอนนี้ที่มีชาวกัมพูชามาสร้างหมู่บ้านในพื้นที่ไทยแล้วบางส่วนเนี่ยครับในอนาคตเรามีโอกาสที่จะผลักดันเขาออกไปไหมครับเหมือนเขามาตีเนียนอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทย
เอ่อขณะนี้สถานการณ์มันคือตามข้อตกลงในการหยุดยิงก็คือใครอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ ให้ให้ยุติเรื่องข้อหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือยังก็ยังยืนอยู่ตรงนี้แหละครับนะครับก็ ก็ต้องมีรายการที่ต้องคุยกันในครั้งต่อไปทั้ง จี บี ซี เข้าใจว่าเจ็ด กันยาประมาณนั้นน่าก็จะมีอยู่ก็ก็เข้าไม่ได้แหละครับที่วางลวดหนามก็วางอยู่ตรงนั้น นะครับ
แต่ตอนนี้เขาก็ใช้มวลชนมากดดันทหารไทย
ที่เหมือนมายั่วยุ
มายั่วยุ
มวลมวลชนก็เป็นเรื่องของประเทศเขาให้เขาไปจัดการนะครับ
ครับแต่นี้ยังมีพื้นที่หมู่บ้านบางส่วนที่ยังอยู่ในเขตประเทศไทยเนี่ยครับที่อยู่หน้ารั้วอีกทีที่รั้วไปไม่ถึงครับ
ให้เขาไปคุยกัน นะ
ใน
มันมันยัง
แสดงว่าเราจะยึดเอาของ
ไอการคุยเรื่องแดนเนี่ยดินแดนเนี่ยมันไม่จบครั้งเดียวหรอก เพราะนั้นมันยังอยู่ในการที่ต้องคุยกันต่อไม่มีข้อสรุปก็เราก็ยืนยันอย่างที่เป็นของเรานะครับอันไหนที่เขาบุกรุกมาเราก็ต้องยืนยันคุยกันนะครับ
มีมี
อย่างในส่วนของกองทัพภาคที่สองที่เขาเลื่อนการประชุม อาร์ พี ซี ไปนี่มันมันยังไงคะทำไมกัมพูชาเขาขอเลื่อน
ก็ไม่เป็นไรนะครับเขาเลื่อนถ้าเรายืนยันแล้วก็มันก็ record ไปเรื่อย ว่าเขาให้ความร่วมมือหรือไม่ให้ความร่วมมือแต่ว่าเราก็ยังมีกระบวนการประชุมอีกหลายระดับ นะครับก็จะต้องไปคุยกันรวมทั้ง จี บี ซี และ เจ บี ซี
ท่านครับถามความชัดเจนของสบทกหน่อยครับ สรุปแล้วจะยังไงต่อไปดีครับ
ครั้งที่แล้วถามผมว่าเป็นยังไงผมบอกสถานการณ์เดี๋ยวต้องไปสรุปกันถ้าคิดว่ามันเรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องมีก็ต้องสรุปแล้วก็ให้เข้าสู่ภาวะปกติแล้วบอกว่าต้องรอการประชุมของสบทกก่อนซึ่งขณะนั้นก็ยังไม่ได้ประชุม นะครับแล้วก็ไปตีกันว่าจะหยุดแล้วไม่หยุดอะไรยังไม่มีเลยคุณถามผมผมก็ได้บอกไปว่าเออเดี๋ยวต้องคุยประเมินถ้าคิดว่าเหมาะสมแล้วก็หยุดถ้ามันยังยังยังคิดว่ายังจำเป็นก็ก็ยังทำอยู่เพราะนั้นตอนนี้สถานการณ์ก็ยังไม่ได้มีการประชุมสเอ่อสมชนะครับก็ก็คงต้องรอสมชครับ
อย่างการประชุมสมชวันนี้จะเป็นการประเมินภาพรวมทั้งหมดเลยใช่ไหมคะหรือว่ารวมถึง อาร์ บี ซี รวมถึงอะไรต่างๆนานาที่จะไปคุย
โดยรวมก็เป็นอย่างนั้นนะครับก็คือจะมีการประชุมประเมินสถานการณ์ร่วมกัน เพื่อที่จะได้ภาพที่ชัดเจนว่าเราจะกำหนดอะไรต่อไปรวมถึงท่าทีเราในการประชุม จี บี ซี เจ บี ซี ข้างหน้าๆด้วยนะก็ก็เดี๋ยวอยู่ที่ประเด็นนะครับถ้าทางสมชเสนอประเด็นอะไรมาก็คุยตามประเด็นนั้นถ้าถ้ามีใครจะหยิบยกอะไรขึ้นมาก็จะคุยกันนะครับส่วนว่าจะเป็นข้อสรุปเรื่องอะไรยังไงก็อยู่ที่ที่ประชุม
รวมถึงประเมินสถานการณ์การเมืองในประเทศด้วยไหมคะที่ไม่เกี่ยวกับกัมพูชาค่ะ
ก็หลักหนักส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องกัมพูชาแต่ว่าไอ้เรื่องที่มันเป็นองค์ประกอบสถานการณ์เพื่อจะเข้าใจด้วยถ้าจะมีหยิบยกก็ไม่มีปัญหาอะไร
อืม
เอาแยกย้ายกันถามนะครับถามคนเดียวเยอะๆไม่เอาแล้ว
ครับครับ
อ่ะมีใครถามอีก
ท่านเรื่องขอขอเรื่องความคืบ
พอละถามก่อนเอาคนอื่น
อ๋ออ่าอ่ะคนใหม่คนใหม่
ไม่งั้นคนอื่นไม่ได้ถาม
โอเคครับ
ท่านรองครับไอ้ไอ้เรื่องที่ขอนแก่นเป็นไงบ้างท่านรองได้รับเรื่องไหมยังครับ
มันแก่นคืออะไรครับ
ที่บอกว่ามีการให้แบบว่าเหมือนแบบจ้างโหวตนะคะว่าสิบล้านอะไรเงี้ย
ที่แจ้งความท่านนะ
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ก็ ก็
ไม่ใช่
เรื่องเรื่องที่แจ้งแจ้งแ
ก็ก็ไป
แจ้งความท่าน
จ้งแจ้งแจ้งความ
เอาเรื่อง
รอง
รอแจ้งความ
ไหน
แจ้งความท่านรอง
ท่านรอง
แจ้งความท่านรอง
อ๋อไม่เป็นไรเขาก็เคยเป็นเป็นนักการเมืองที่เคย ลงสมัครรับเลือกตั้งก็ไม่ได้เสียงอะไรเลยนะครับก็ว่าไปตามตามกฎหมายนะครับก็ว่าไปตามกฎหมาย ถ้าคิดว่าไปแจ้งความมีทางศาลทางทางตำรวจเขารับทำคดีส่งขึ้นมาศาลศาลเรียกผมผมก็ไปนะครับผมว่า สบายๆนะครับฟ้องตอนนี้ก็มีมีเรื่องผมคิดว่าสังคมไทยมันมีเรื่องที่ต้องไปทบทวนกฎหมายหลายหลายอย่างเหมือนกันไม่ใช่อยู่ๆใครนึกอยากจะทำอะไรแล้วก็สามารถทำได้ก็ให้เป็นกระบวนการยุติธรรม ว่าไปเลยไม่มีปัญหาอะไรครับเรื่องต่อไปครับ
ท่านรองขอถามขอเรียนถามไหมท่านรองวางวาง
เดี๋ยวก่อนมีคนอื่นเปล่า
ท่านรองขอ
มีคนอื่นไหม ไม่มีอาหารไม่มีคุณคำถามสุดท้ายใช่ไหมโอเค
ท่านรอง ท่านรอง ไม่รู้ครับท่านรองครับท่านรองวางหลักตอนยุคมท
เอา
อ้วนเป็นยังไงเรื่องข้าราชการต้องมาต้อนรับมันมีกรณีที่สงขลาครับที่นายอำเภอมาจัดรับเนี่ยท่านรองวางหลักการทำงานยังไง
เออก็ก็ได้ได้ได้สอบถามไปแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่านโยบายผมผมก็พูดชัดเจนแล้วนะครับว่าไม่ต้องมาตามมาเดินคุณก็จะเห็นว่าผมไม่มีเดินเหมือนสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนเดินกันเป็นกระบวนอธิบดีทุกกรมต้องมาเดินตามของผมไม่มีเฉพาะคนที่มีมีมีปัญหามีมีงานที่จะคุยกันก็มาเดินก็ก็อันนี้ก็ผมทำให้ดูแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยถามไปเขาบอกว่าเขามีคนทำหนังสือท่านผู้ว่าบอกว่ามีคนทำหนังสือขึ้นมาแล้วท่านก็ไม่ได้เซ็นแต่เสร็จแล้วมันมีการสแกนนะครับขึ้นมาทางทางท่านปลัดก็สั่งไปแล้วว่าก็งั้นไปตามหาให้ได้แล้วก็ชี้แจงขึ้นมาก็ให้เขาไปดำเนินการตามกระบวนนะครับก็เป็นเรื่องที่ปลัดต้องไปควบคุมดูแล
ได้สอบถามท่านเดชอิศไหมคะว่าเรื่องนี้มันที่มาที่ไปยังไง
ยังเลยครับผมอยู่ <laughs> ตั้งแต่เช้าแปดโมงอยู่ที่กระทรวงต่างประเทศนะครับรับเสด็จ เจ้านายนะครับ
คือเราเราจะมีเราจะมีคำสั่งลงไปใช่ไหมคะว่าจะไม่มีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีช่วย
โอเคไหม เดี๋ยวไปถามปลัดนะเดี๋ยวไปถามที่ปลัดเพราะปลัดเขารับผมถามปลัดปลัดเขารับที่ไปดำเนินการ หาข้อสรุปมาแล้วก็รายงานผมมาแบบนี้นะ โอเคนะครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอสรุปแล้ว ขอบคุณเรื่องอะไรครับ
ที่เตือนผมว่าระวังสรุป
อ๋อ